ครับก็ว่างเว้นกันไปนานไม่ได้พูดคุยหรือมาอ่านบทกวีสู่การฟัง น่าจะเป็น หลายสัปดาห์แล้วนะครับ คราวนี้ก็พอดีเขียนขึ้นได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ บทกวีเกี่ยวกับความรัก ที่มีชื่อว่า ฝากหัวใจทักทายสายลมหนาว ก็เป็นแรงบันดาลใจจาก ฤดูกาลนะครับ ซึ่งความหนาวเหน็บนี้ทำให้ เกิดความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ อยากได้รับความอบอุ่น จากเพศตรงข้ามนะครับ แต่ก็ต้องยังทนว้าเหวเหงาหงอยอยู่ ก็เลย ปรับ ใจปรับความรู้สึกกับฤดูกาลไปพลางๆก่อนนะครับ เรามาฟังดูว่า ฝากหัวใจทักทายสายลมหนาวนี้เป็นอย่างไร <coughs> ปล่อยหัวใจทักทายสายลมหนาว นำส่งข่าวดานดลถึงคนสวย จินตนาเฉิดฉันสั่นระรวย หยัดอยู่ด้วยรอยรำพึงคิดถึงเธอ เป็นเรื่องราวโหดร้ายฝากสายลม ที่กระหน่ำทุกระทมอยู่เสมอ มนมายาพาส่งหลงพร่ำเพ้อ ให้ใจพลอยคอยเก้ออยู่เดียวดาย ทนรู้สึกกล้ำกลืนค่ำคืนหนาว ยังสืบสานรานร้าวแห่งความหมาย ยังหงอยเหงาโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจกาย อีกนานไหมคลี่คลายนะสายลม หรือบอกเล่าแต่เรื่องราวหนาวสะท้าน เจ็บร้าวรานครวญสะอื้น ให้ขื่นขม ตอกย้ำแต่จอมปลอมเรื่องตรอมตรม ซ้ำเติมทุกข์ระทมจนเคว้งคว้าง เปิดหัวใจท้าทายสายลมหนาว หอบนำส่งเรื่องราวของเจ้าบ้าง ช่วยแปลงสารอุ่นละไมสู่ใจนาง ให้คลายความอ้างว้างเถิดสายลม